เมื่อพระราชารูปเสนได้ตกลงว่าจ้างวีรพลเป็นจำนวนค่าจ้างวันละหนึ่งพัน เหรียญทองคำ วีรพลก็ได้ทำหน้าที่ของตนเองด้วยดีเสมอมา จนวันหนึ่ง พระราชาได้ยินเสียงร้องอยู่ในป่าช้าใกล้ๆกับราชวังของพระองค์ พระองค์ก็ให้วีรพลไปดู เมื่อวีรพลไปถึงก็ไปพบนางผู้หนึ่งรูปร่างสวยงาม จึงถามว่านางคือใคร นางผู้นั้นตอบว่าข้าคือนางลักษมี วีรพลจึงถามว่าเหตุใดนางจึงโศกเศร้า นางจึงชี้แจงให้วีรพลฟังว่า ในพระราชวังแห่งราชานั้น มีผู้ทำการลามกอย่างที่กระทำการเป็นปกติ ในหมู่ชนซึ่งเป็นศูทรวรรณะต่ำ เพราะฉะนั้นความเสื่อมจะมาสู่พระราชฐานอันเป็นที่นางเคยอยู่ และจะต้องทิ้งไปในบัดนี้ อีกประมาณเดือนหนึ่ง พระราชาจะประชวรหนักถึงสิ้นพระชนม์ นางมีความเสียใจจึงร้องไห้ วีรพลจึงถามว่าภัยที่นางกล่าวนี้จะหาทางป้องกันรักษาชีวิตของพระราชาได้อย่างไร นางจึงตอบว่า วิธีการป้องกันรักษาชีวิตของพระราชามีอยู่ทางเดียว คือท่านต้องตัดศีรษะของบุตรชายของท่าน เพื่อไปบูชาแด่พระเทวีในศาลที่อยู่ห่างจากนี้ไปทิศตะวันออกสามโกฏ เมื่อศีรษะของลูกชายท่านได้บูชาพระเทวีแล้ว พระราชาก็จะทรงมีอายุยืนยาวชั่วกาลนาน จะไม่มีภัยใดมาพ้องพาน เมื่อนางกล่าวจบก็อันตรธานหายไป ฝ่ายวีรพลเมื่อได้รับรู้เช่นนี้แล้ว ก็ไม่ได้กล่าวประการใด หันหลังรีบกลับไปสู่บ้านตน พระราชาก็ทรงดำเนินรอบตามไป ไม่ให้วีรพลรู้ตัว ได้ทรงทอดพระเนตรกิริยาและฟังคำพูด ฝ่ายวีรพลก็รีบเดินเพื่อให้ถึงบ้าน ปลุกภรรยาขึ้นมา เล่าความจริงให้ฟังทุกประการ เมื่อภรรยาได้ฟังคำพูดก็รีบปลุกลูกชายลุกขึ้น ฝ่ายลูกสาวเมื่อได้ยินเสียงปลุกพี่ชายก็พลอยตื่นขึ้นด้วย วีรพลจึงพาลูกและเมียเดินสู่ศาลพระเทวี เมื่อเดินไปตามทางวีรพลก็กล่าวแก่เมียว่า ถ้าเจ้ายินยอมให้ลูกชายของเจ้าโดยเต็มใจ ข้าผู้เป็นสามีจะทำลายชีวิตเด็กนั้น ถวายเป็นเครื่องบูชาพระเทวี เพื่อความยืนยงแห่งพระชนม์ของพระราชาผู้เป็นเจ้าแห่งเรา นางตอบว่าพ่อและแม่บุตรและธิดาพี่น้องและญาติวงศ์วานทั้งปวง ในเวลานี้ข้าไม่มีใครเสียแล้ว ข้าพเจ้ามีท่านผู้เดียว เป็นผู้แทนพ่อแม่และพี่น้อง นางได้ปฏิบัติสามีด้วยดี นางนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ครองธรรม แม้สามีจะเป็นผู้ง่อยเปี้ยเสียขา เป็นผู้เสียมือหรือเป็นใบ้หูหนวกตาบอด เมื่อนางกล่าวแก่สามีแล้วก็หันไปแก่บุตรชายว่า ลูกเอ๋ย ถ้าเรายอมสละหัวของเราเป็นเครื่องบูชาพระเทวี ชีวิตแห่งพระราชาจะรอดได้ และบ้านเมืองก็จะดำรงสุขสืบไป ลูกชายเมื่อได้ยินเสียงแม่กล่าวดังนั้น จึงพูดว่า ข้าแต่นางผู้เป็นมารดาข้าพเจ้าเห็นว่าเราจะเร่งรีบให้การนี้เป็นโดยเร็ว เพราะเหตุว่าประการที่หนึ่ง ข้าพเจ้าเป็นบุตรต้องเชื่อฟังคำของบิดามารดา ประการที่สอง ข้าพเจ้าจำต้องยังความเจริญให้แก่พระราชา ประการที่สาม ถ้าชีวิตและร่างกายของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์แก่พระเทวี ก็ไม่มีทางใดที่ข้าพเจ้าจะใช้ชีวิตและร่างกายของข้าพเจ้าให้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว เมื่อถึงศาลพระเทวี เป็นเรือนห้องเดียวมีชฎารอบห้อง หน้าเทวรูปนองไปด้วยเลือด อันเป็นเลือดที่ไหลจากสัตว์ที่มีชีวิต ซึ่งมีผู้ได้ฆ่าเพื่อบูชาในศาลนี้ เทวรูปนั้นดำใหญ่มีสิบกร มือขวาถือหอก ส่วนมือซ้ายถือหางงู ฝ่ายวีรพลเมื่อไปถึงศาลก็พนมมือนมัสการ กล่าวคำวิงวอนพระเทวีว่า ข้าแต่พระเทวีผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะประหารชีวิตลูกชาย ถวายเป็นเครื่องบูชาพระองค์ ขอพระองค์จงอำนวยอวยพรให้พระราชา ทรงพระชนมายุยาวไปจวบนับพันปี ขอพระองค์จงทำลายศัตรูของพระราชาเสียเถิด วีรพลกล่าวดังนั้นแล้ว ก็บอกให้ลูกชายคุกเข่าลงตรงหน้าของเทวรูปฟันด้วยดาบถูกคอขาดหัวกระเด็นกลิ้งไปบนชานชาลา แล้วโยนดาบไว้ข้างไกลตัว ฝ่ายลูกหญิงเมื่อเห็นพี่ชายคอขาดกระเด็นไปดังนั้น ก็วิ่งเข้าไปฉวยเอาดาบเชือดคอตนเองสิ้นชีวิตลงไป นางผู้เป็นมารดาเห็นลูกชายและลูกหญิงสิ้นชีวิตลงไปดังนั้น เหลือที่จะสะกดใจไว้ได้ ก็วิ่งไปหยิบดาบฟันคอตนเองตายลงไปอีกเป็นศพที่สามด้วย ฝ่ายวีรพลเมื่อเห็นดังนั้น จึงกล่าวแก่ตนว่า ลูกเราก็ตายหมดแล้ว กูจะอยู่รับใช้พระราชาทำไมเล่า เมื่อได้ทองคำเป็นรางวัลจากพระราชา ก็ไม่มีลูกรับช่วงต่อไปอีกแล้ว คิดดังนี้วีรพลจึงเอาดาบฟันคอตนเองล้มลงขาดใจตาย ฝ่ายท้าวรูปเสนพระราชาทรงแอบดู ทอดพระเนตรเห็นหัวกระเด็นสี่หัวออกจากตัว และกลิ้งอยู่ศาลดังนั้น ก็ทรงสลดพระหฤทัย ทรงคำนึงว่า พ่อแม่ลูกทั้งสี่ชีวิตนี้ได้สละชีวิตไปแล้ว เพื่อประโยชน์แก่เราในโลกนี้ กว้างใหญ่ก็จริง แต่หาคนที่ซื่อสัตย์กล้าหาญถึงเพียงนี้หาไม่ได้ ใครบ้างจะสละชีวิตเช่นนี้เพื่อสนองคุณพระราชา แต่มิได้บอกกล่าวโอ้อวดให้ใครทราบเลย อำนาจและความเป็นพระราชาของเรานี้ ถ้าจะยั่งยืนอยู่ด้วยการทำลายชีวิตคนถึงปานนี้ ก็จะสิ้นความสำราญและเป็นบาปมิได้ผิดอะไรกับถูกแช่ง เราเองก็คงราชัยอยู่ไป หาความยุติธรรมมิได้ พระราชาทรงดำริเช่นนี้แล้ว ก็ทรงหยิบดาบขึ้นจะประหารชีวิตพระองค์เอง แต่เทวรูปพระเทวีทรงยึดพระหัตถ์ไว้ รับสั่งห้ามมิให้พระราชาประหารพระองค์เอง และให้ทรงขอพรแล้วแต่จะประสงค์ ฝ่ายพระราชาเมื่อพระเทวีตรัสให้ขอพรดังนั้น ก็ทูลขอให้ประทานชีวิตคืน แก่วีรพลและลูกเมีย ในพริบตาเดียวพระเทวีก็ทรงได้น้ำอมฤตจากบาดาล ทรงพรมศพทั้งสี่ หัวก็มาติดกันดังเดิม ท้าวรูปเสนก็ตรัสให้คนทั้งสี่เดินตามเสด็จกลับไปราชวัง อยู่มาไม่ช้า ท้าวรูปเสนก็แบ่งราชสมบัติประทานให้วีรพลครอบครองตามสมควร เวตาลเล่ามาถึงตรงนี้ก็ทูลถามพระวิกรมาทิตว่า ข้าซึ่งไม่เคยเสียดายชีวิตของตนเองในการรักษาชีวิตผู้เป็นเจ้านั้น เป็นข้าที่มีความสุขและเจ้าซึ่งอาจตัดรกรากแห่งความรักใคร่และความเจริญในราชสมบัตินั้น เป็นเจ้าที่มีความสุขดูก่อนพระราชา ข้าพเจ้าขอทูลถามพระองค์สักหนึ่งข้อว่า บรรดาคนทั้งห้าคน คนไหนโง่ที่สุด พระวิกรมาทิตได้ฟังก็แสดงอาการพิโรธ เพราะความถูกพระหฤทัยในเรื่องความซื่อต่อหน้าที่ ในเรื่องความรักในเหล่าบุตรและภรรยา ในเรื่องผู้น้อยฟังคำผู้ใหญ่ ในเรื่องคนมีน้ำใจ ที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง กลับถูกเวตาลบอกว่าเป็นคนโง่ และเหตุแห่งความกริ้วโกรธนั้นจึงรับสั่งเสียงด้วยสำเนียงที่ว่า ไอ้ผี ไอ้คนที่โง่ที่สุดนั้นหมายความว่าคนที่มีน้ำใจที่ควรนับถือที่สุด กูจะตอบได้ทันทีว่าคือท้าวรูปเสนผู้เป็นราชา เวตาลถามว่า เพราะเหตุไรจึงทรงเห็นอย่างนั้น พระวิกรมาทิตตรัสว่า เองเป็นผี อัญญาตันไม่อาจเข้าใจได้ วีรพลนั้นมีหน้าที่จะสละชีวิตตนให้แก่เจ้า ซึ่งมีความกรุณาให้ลาภถึงเพียงนั้น บุตรชายของวีรพลจะขัดขืนคำบิดานั้นไม่ได้เป็นอันขาด และส่วนหญิงเมื่อใดที่มีใครฆ่ากันที่ไหน เห็นตัวอย่างต้องฆ่าตัวเองเป็นธรรมดาของนิสัยผู้หญิง แต่ท้าวรูปเสนนั้นทรงสละราชัยของพระองค์ เพื่อประโยชน์แก่วีรพลผู้เป็นข้า และมิได้ตีราคาชีวิตของพระองค์และราชสมบัตินั้น ซึ่งเป็นส่วนที่ชวนอยากให้มีชีวิตต่อ ยิ่งกว่าราคาของฟางท่อนหนึ่ง ด้วยเหตุดังนี้จึงเห็นว่าพระราชาทรงทำอย่างนั้นเป็นบุญนักแลควรสรรเสริญยิ่งกว่าผู้อื่น เวตาลหัวเราะแล้วตอบว่า ดูก่อนพระราชา แม้พระองค์จะมีแขนและขาอย่างหนุมาน พระองค์ก็ต้องเบื่อปีนต้นไม้สูงบ้างดอกกระมัง พูดเท่านั้นเวตาลก็ออกจากยามลอยหัวเราะก้องฟ้า คืนไปห้อยหัวอยู่ยังต้นอโศกดังเดิม นิทานเวตาลเรื่องที่สี่ พระวิกรมาทิตเสด็จไปถึงต้นอโศก ก็ทรงปีนเวตาลลงมาบรรจุยาม แล้วก็ทรงดำเนินพาราชบุตรไปได้หน่อยหนึ่ง เวตาลก็เล่านิทานซึ่งบอกว่าเป็นเรื่องจริงดังเดิม ดังนี้มีพ่อค้าชื่อหิรัญยทัตมีบุตรซึ่งงดงามมากนัก ชื่อว่านางมัทนเสนา ครั้นนางมีอายุสมควรจะมีเรือน บิดามารดาก็หารือกัน และตรึกตรองถึงการวิวาห์ของบุตรี หิรัญยทัตก็ให้ชายหนุ่มวาดรูปตัวเองมาให้นางดู แต่นางมัทนเสนาไม่ชอบใจใครเลย แล้วหิรัญยเศรษฐีก็เป่าประกาศให้ชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อมาให้นางเลือก แต่นางมัทนเสนาก็ไม่สามารถที่จะเลือกใครได้ วันหนึ่ง เมื่อเวลาล่วงเลยไปช้านาน มีชายสี่คนมาจากสี่เมือง ไปที่เรือนหิรัญยทัตเพื่อที่จะขอบุตรีเป็นภริยา หิรัญยทัตกล่าวว่าคนทั้งสี่มีความรู้และความดีอย่างไรจงแสดงออกมา ชายคนที่หนึ่งตอบว่า ข้าพเจ้ามีความรู้ในพระศาสตร์ หาผู้เสมอมิได้ ส่วนรูปกายของข้าพเจ้านั้น ท่านก็เห็นอยู่แล้ว ย่อมเป็นที่พึงใจของสตรี ชายคนที่สองกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีความรู้ในการยิงธนู ไม่มีที่เปรียบ ข้าพเจ้าอาจแผลงศรไปฆ่าสัตว์ที่ข้าพเจ้าไม่เห็น และหมายยิงได้ด้วยเสียงเท่านั้น ความงามของข้าพเจ้าท่านก็เห็นอยู่แล้ว ชายคนที่สามกล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้ภาษาสัตว์น้ำและสัตว์บก ภาษานกและภาษามคธ จะหาคนกำลังเสมอข้าพเจ้ามิได้ ความงามของข้าพเจ้าย่อมประจักษ์แก่ตาท่านอยู่แล้ว ชายคนที่สี่กล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้วิธีทอผ้าชนิดหนึ่ง ซึ่งจะแลกทับทิมได้ห้าเม็ด และเมื่อได้ขายผ้าผืนหนึ่งได้ทับทิมมาแล้ว ข้าพเจ้าก็แบ่งทับทิมเม็ดหนึ่งให้แก่พราหมณ์เป็นทาน เม็ดที่สองถวายเป็นเครื่องบูชาเทวดา เม็ดที่สามเอาไว้ประดับตัว เม็ดที่สี่ให้ภริยาประดับ เม็ดที่ห้าข้าพเจ้าขายได้เงินตรามาจำหน่ายในการเลี้ยงแขก ความรู้ของข้าพเจ้าก็เช่นที่กล่าวมา และรูปร่างหน้าตาก็ประจักษ์แก่ท่านแล้ว ฝ่ายหิรัญยทัตผู้เป็นพ่อ เมื่อได้ฟังคำชายทั้งสี่คนก็นิ่งตรึกตรองว่า ปราชญ์จะกล่าวในสิ่งใดๆก็ดี ถ้ามีมากเกินไปก็ไม่ดี นางสีดามีความงามมากจนถูกลักพาหนี ท้าวมหาพลีให้ทานมากเกินไปกลับกลายเป็นคนทุกข์ ลูกสาวของเรางามจนเกินไป จะปล่อยไม่ให้มีสามีนั้นไม่ได้ คนทั้งสี่นี้จะยกนางให้แก่ใครไหนดี หิรัญยทัตคิดยังไม่ทันตกลงอะไรในใจ จึงไปหาลูกสาวเล่าความให้ฟัง แล้วถามนางว่าตนควรจะยกนางให้แก่ชายคนใด แต่นางก็ได้แต่ก้มหน้านิ่ง หิรัญทัตจึงเล่าต่อไปว่า ชายที่รู้ศาสตร์นั้นเป็นพราหมณ์ ชายที่แผลงศรไปถูกสัตว์ แม้แต่ได้ยินเสียงเป็นกษัตริย์ ชายที่รู้วิชาทอผ้านั้นเป็นศูทร ชายที่เข้าใจภาษาสัตว์นั้นเป็นคนวรรณะเดียวกับเรา ผู้นี้แหละเราจะยกลูกสาวให้ หิรัญทัตตรึกตรองในใจดังนี้แล้ว ก็จัดการเตรียมวิวาบุตรี ระหว่างนั้นนางมัทนะเสนาออกไปเดินชมดอกไม้ในสวน เผอิญเมื่อนางออกไปนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อโสมทัตเป็นบุตรบุญธรรมของธรรมทัตได้เดินเล่นในป่าแล้วจะกลับบ้าน ก็ผ่านมาทางที่นางมัทนะเสนาเดินเที่ยวอยู่ เมื่อโสมทัตเห็นนางยากที่จะห้ามใจ เข้าไปจับแขนแล้วกล่าวแก่นางว่า ข้ามีความรักนางเหลือที่จะส่งสติไว้ ถ้านางไม่รักข้า ข้าจะต้องทิ้งชีวิตของตนเองเสียบัดนี้ เมื่อโสมทัตพูดดังนั้นเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร นางมัทนะเสนาจะแก้ไขเหตุการณ์ยังไง เรื่องราวจะสนุกชวนฟังขนาดไหน กดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปตอนต่อไป สวัสดีค่ะ